อะไรของมันวะ แต่งตัวก็ดี ไม่มีเงิน แล้วรถก็ไม่เอาไป อะไรของมันวะ แปลกๆแฮะ
เงินเหลือใช้ครับแม่ อ๋อ ทานแล้วครับแม่ ผมสั่งอาหารญี่ปุ่นที่ผมชอบมาทานด้วยนะครับแม่ ถ้าหากว่าว่างอ่ะ ผมจะพาแม่มาทานด้วยนะครับ มันจะมาซวยอะไรวันนี้วะ โอ้เรามาตกวันนี้ซะด้วย นี่ใกล้จะถึงเวลาสัมภาษณ์งานแล้ว เอาไงดีวะ เอาไงดีวะเนี่ย รถก็มาเสียตอนนี้อีก เนี่ยใกล้ถึงเวลาสัมภาษณ์งานแล้วด้วย เงินติดตัวก็เหลืออยู่น้อยนิด ถ้าไม่ได้งานนี้นะซวยแน่ๆเลย เจ๊ครับ ข้าวขาหมูร้านเจ๊ขายจานเท่าไหร่ครับ
จานละ25พิเศษ30นั่งก่อนสิ
เออ งั้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเจ๊ พอดีตอนนี้ผมรีบครับ เดี๋ยวเสร็จธุระผมจะรีบกลับมากินนะครับ
อะไรของมันวะ แต่งตัวก็ดี ไม่มีเงิน แล้วรถก็ไม่เอาไป อะไรของมันวะ แปลกๆแฮะ
ฝนตกไหมเนี่ย โอ้ยเราเอาไงดีวะเนี่ย จะมาซวยอะไรวันนี้วะ โอ้โหเรามาตกวันนี้ซะด้วย นี่ใกล้จะถึงเวลาสัมภาษณ์งานแล้ว เอาไงดีวะ ลุยฝนไปก็แล้วกัน โอ้ โอ้โห เปียกหมดเลย โอ้ใกล้ถึงเวลาแล้วด้วย โอ้ สวัสดีครับ ผมสมเจตครับ ที่นัดสัมภาษณ์งานตอน 10 โมงครับ ขอโทษนะครับที่มาสาย
เอามาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ
ครับ
กินน้ำกินท่ามาหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเอกสาร
ตากฝนมาแล้วสิ ผมรับคุณเข้าทำงานเลยแล้วกัน
ฮะ ยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ตอบคำถามอะไรสักอย่างเลย
จริงๆแล้วอ่ะ วันนี้ ผมมีนัดสัมภาษณ์หลายคนนะ แต่คงเป็นเพราะฝนตก เลยไม่มีใครมาสัมภาษณ์กับผมเลย มีแต่คุณคนเดียว แล้วผมดูผลงานคุณอ่ะ ผมว่าคุณอ่ะ สามารถเพิ่มยอดขายให้ผมได้ พรุ่งนี้มาทำงานเลยนะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ตรงเวลาด้วยล่ะ
ครับผม ได้งานทำแล้วเว้ย เจ๊ครับ ข้าวไข่ต้มจานละเท่าไหร่ครับ
แม่ กับข้าวตั้งเยอะแยะ สั่งไข่ต้ม แล้วมีเงินมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ฉันเอาเท่านั้นแหละ
ตอนนี้ผมมีอยู่ 9 บาทครับเจ๊
อ่ะไปนั่งโต๊ะไป
ครับ แม่ ฮัลโหลครับแม่ อ๋อ ได้งานแล้วครับ ตอนนี้แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เงินเหลือใช้ครับแม่ อ๋อ ทานแล้วครับแม่ ผมสั่งอาหารญี่ปุ่นที่ผมชอบมาทานด้วยนะครับแม่ ถ้าหากว่าว่างอ่ะ ผมจะพาแม่มาทานด้วยนะครับ
อ่ะข้าวไข่ต้มได้ละกินซะ
ครับ ครับ ครับแม่ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ครับ
อ่ะ ฉันแถมให้ กินซะ จะได้มีแรง ถือว่าช่วยๆกันไป ฉันเองก็เคยลำบาก
จริงเหรอครับเจ๊ ขอบคุณมากนะครับ บุญคุณเจ๊เนี่ยผมจะไม่ลืมเลยครับ
มีงานแล้วก็ค่อยมาอุดหนุนกัน อืม
นี่เงินครับเจ๊ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะครับ
กลับมาแล้วเหรอคะ วันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะ เออ วันเนี้ย พี่ไปสัมภาษณ์งานมา พี่ได้งานเลยนะ
อืม
อีกอย่างอ่ะ เจ้านายพี่อ่ะใจดีมากเลย พรุ่งนี้ก็เริ่มงานได้แล้ว
ดีจังเลยนะคะ ในเรื่องร้ายๆเนี่ยบางทีก็ยังมีอะไรดีๆซ่อนอยู่เนาะ
อืม ใช่ ในความโชคร้ายอ่ะ มันก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ในความมืดอ่ะ มันก็ยังมีแสงสว่าง ขอเพียงแค่เราไม่ย่อท้อ ขอเพียงแค่เราไม่ยอมแพ้ สักวันหนึ่งอ่ะ ความสำเร็จอ่ะ มันก็ต้องเป็นของเราอยู่ดี